สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกดวงของไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อยเข้าสู่ช่อง YouTube Channel นะคะ แม่หมอนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อย และช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Instagram ดูดวง Everyday หรือไพ่ทาโร่กับอะไรก็อร่อย และยังอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Line Official ค่ะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอจะมาทำนายดวงด้านความรักคนโสด ชาวราศีพิจิกค่ะ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ห้าดาบค่ะ ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ และไพ่ใบที่สามคุณได้ไพ่ Judgment ค่ะ ดวงความรักคนโสดของชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ ไพ่ห้าดาบค่ะ คุณจะโดนคนหลอกลวงค่ะนะคะ คนไม่จริงใจเข้าหานะ คนโกหกพูดไม่จริงค่ะ และไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ ปลิ้นปล้อน หลอกลวง ลับหลังนะคะ มีเลสไนค่ะ เป็นคนที่มีความลับ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เป็นคนที่มีความลับอยู่ในใจ เป็นคนที่มีอะไรแล้วแบบไม่พูดตรงๆกับคุณอ่ะ ทำให้คนสงสัยในความสัมพันธ์ค่ะ และไพ่ใบที่สาม Judgment ค่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแยกทาง หรือว่ามีเรื่องของการแบบไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ทำนายโดยรวมเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกคนโสดค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้สมหวังกับความรักสักเท่าไหร่ค่ะ คนเข้ามาก็หลอกลวงปลิ้นปล้อนสถานะไม่ชัดเจน ไม่ให้ความสัมพันธ์กับคุณ มีเลสไนบางอย่างนะคะ ที่ไม่สามารถสัมผัสได้นะคะ ไพ่ Judgment ขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องแบบรอเจอคนอื่นๆ รอเจอคนใหม่ๆในเดือนหน้า เดือนนี้ยังไม่สมหวังด้านความรักนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิกคนไหนค่ะ ที่ไม่อยากให้ไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นดวงของคุณเลย ให้พิมพ์ขอคืนคำทำนายมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ